ยำเหลาทะเล ทีนี้เราจะทำมาทำยำเนี่ยของทะเลนะหนูอย่าลืมนะมันคาว ของที่เป็นทะเลเราทุกสิ่งทุกอย่างการล้างการวิธีทำให้เรียบร้อย วัตถุดิบก็มีหอยแครงมีปลาหมึก แล้วก็มีกุ้ง เริ่มแรกเราใส่ปลาร้าก่อนพอปลาร้าเทใส่เท่านั้นน่ะปรุงมาสำเร็จแล้วแทนน้ำปลาได้เลย ไม่ต้องไปเติมรสชาติอะไรมากมาย จะขวดส้มขวดม่วงก็แล้วแต่ช้อนสองช้อนลูกคลุกเข้าไปเนี่ยได้รสชาติทุกอย่างเลยนะ บอกให้น้ำตาลปี๊บสักหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วแต่หนูจะชอบหวานหรือชอบไม่หวานครั้งแรกเอาใส่ไปสักช้อนหนึ่งก่อนแล้วก็น้ำมะนาว มะนาวบีบด้วย ต้องใส่มะนาวงั้นมันก็จะไม่ได้รสชาติมันน้ำมะนาวหนึ่งหรือสองสามลูก เอาเทใส่ชามเสร็จปุ๊บคนๆนะเอาคลุกๆคุณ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 ให้มันเข้ากันสักแป๊บหนึ่งแล้วก็พริกสดพริกขี้หนูสดเนี่ยควรจะเป็นพริกขี้หนูตุ้มเพราะอะไรถึงเอาพริกตุ้มพริกขี้หนูสวนมันจะเม็ดเล็กๆแม่น่ะเว้นขนาดนั้นน่ะเราคลุกไปเสร็จแล้ว ทีนี้ตามด้วยหอมแดงนะลูกที่เราซอยมาโยนเข้าไปเลยพอหัวหอมละเลงเสร็จปุ๊บก็มาคนคนคนให้มันเข้าที่เข้าทาง มันจะคลุกเคล้ากันได้อย่างดี หอยแครงก็เช่นเดียวกันแกะหอยแครงมาต้องเลือกให้ถูกด้วย แต่จะบอกตรงๆนะต้องหอยแครงทะเลอร่อย มีรสหวานปลาหมึกก็ทำแบบเดียวกันที่แม่สอนไปต้นๆที่ใครได้ฟังแล้ว แล้วก็มีกุ้ง ใครที่ชอบกุ้งก็ซื้อกุ้งมาก็อย่างที่แม่บอกจากอะไรห้าหกคนกินอะไรเงี้ย แล้วเราก็มาใส่กระมัง เราต้องคนกุ้งแล้วมาเป็นรวมมิตร แล้วก็ใบขึ้นช่ายโรยเข้าไปเธอนี้เธอนี้เอ้ยหอมอย่าบอกใครเลย ตามด้วยไอ้ผักชีฝรั่งนะลูกนะ มันก็หอมชื่นใจดีเหมือนกันพอมันได้เคี้ยวได้อะไรแล้วมันจะเข้ากันดีมากๆ พอคนกันได้ที่ แล้วทีนี้หนูก็ลองคลุกคลุกคลุกกันไปแล้ว ถ้าทำเป็นยำยำทะเลเนี่ยนะ ต้องทำแบบนั้นค่ะลูก ตักเสิร์ฟขึ้นมา นี่คือยำเหลาทะเล ซึ่งเอามาจากทะเลล้วนๆ เพราะยังไงสูตรไม่ลับของแม่น้อยโพงาม รับประกันคุณภาพด้วยปลาร้า เพราะปลาร้ามันได้ทุกอย่างลูก ปลาร้าของเรานะพัชไลมาเรียบร้อยต้นอยู่แล้วสุกรับประทานได้ทันทีเลยลูก เคล็ดลับที่ไม่ลับคิดเองทำเองเลยค่ะ คิดจะแซ่บคิดจะนัวคิดถึงปลาร้าน้อยโพงาม อร่อยแน่แม่น้อยทำ